อันนี้ก็กล้วยก็สุกแล้วนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ให้น้องบุญมีกับน้องถุงเงินกินกล้วยแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะ ทีมพี่ช้างนะคะขอบคุณคุณตุ๋ยด้วยนะคะ อุตส่าห์ส่งอาหารมาให้ช้างขอขอบคุณมากค่ะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ นี่คุณตาก็ให้น้องช้างกินแล้วนะคะ พอดีตอนนี้ก็กล้วยก็สุกหมดแล้ว สวัสดีก่อนถุงเงินสวัสดีแม่แม่ก่อนเร็ว สวัสดีสวยๆก่อนลูก สวยๆสวัสดีก่อนลูกสวัสดี สวยๆสวัสดีสวยๆลูกสวยๆก่อน สวัสดีแม่แม่ก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็ว พอได้กินแล้วไม่อยากสวัสดีแล้วถุงเงิน สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีน้อยเดียว <laughs> อยากกินแล้ว ขอขอบคุณมากค่ะ วันนี้น้องถุงเงินกับน้องบุญมีก็ได้กินกล้วยแล้วนะคะ ตากับยายก็จะขายออนไลน์อีกนะคะ เผื่อน้องของเราจะได้กินกล้วยค่ะ ได้กินผลไม้รวมด้วยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ อุดหนุนด้วยนะคะทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ และฝากติดตามเฟซของ พังถุงเงินบุญมีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะคะขอขอบคุณมากค่ะเฟซของน้องถุงเงินบุญมีนะคะ อร่อยจังเลยวันนี้ ตาก็ได้ป้อนน้องช้างแล้ว บุญมีหวัดดีไม่เป็นเลยบุญมีจะกินอย่างเดียวนะคะ ฝรั่งน้อยนี่ อ้าปากรับอย่างเดียว ฝรั่งน้อยตอนเช้ายังไม่อาบน้ำนะคะพอดีตากับยายก็เพิ่งมาจากเกี่ยวหญ้านะคะ มาจากเกี่ยวหญ้าเสร็จก็มาอาบน้ำช้างมาอาบน้ำให้น้องช้างทั้งสองเชือกนะคะเรากินอาหารผลไม้วันนี้นะคะ มีผลไม้รวมแล้วก็มีกล้วยนะคะ ฝากแม่แม่อุดหนุนด้วยนะคะทาง เฟซบุ๊ก นะคะ เฟซบุ๊ก ก็สุมนรัตน์ยุงรำค่ะ ฝาก ติดตามเพจของน้องถุงเงินบุญมีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ คุณยายคุณตาด้วยค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณตาก็จะอาบน้ำช้างแล้วค่ะ